คุณทำแบบนี้ทำไมโยก ผมรักคุณนะ โยกไม่เอาแบบนี้นะ
โอ๊ย
นะผมขอร้อง
ปล่อยฉันนะอย่ามาจับฉัน
ต่อไปนี้อย่ามายุ่งกับลูกสาวฉัน เพราะลูกสาวฉันเป็นดอกฟ้า ส่วนแกมันก็แค่ไอ้ไส้เดือน
น้องดาววีคิดสมาย
ผมรักคุณนะโยก แต่งงานกับผมนะ ผมสัญญาว่าผมจะดูแลคุณเป็นอย่างดี ตกลงนะโยก
หนูไม่รู้เลยนะคะ ว่าท่านประธานเป็นแฟนกับคุณโยก เขาก็คบกันมาสักพักแล้วแหละ
สมน้ำหน้า
เอาแหวนมานี่
นี่มันอะไรกันโยก คุณปาดอกไม้ทิ้งทำไม
ฉันไม่แต่งกับแกหรอกไอ้ซื่อบื้อ
<laughs> ขอบใจมากนะที่แกเซ็นโอนหุ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกสาวฉัน ตอนแรกฉันก็แค่คิดว่าแกเป็นคนซื่อๆที่ไหนได้บ๊อบฟอลโล่เรียกพี่
คุณแม่ ผมงงไปหมดแล้ว ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
<laughs> โยกบอกมันไปสิลูก
ค่ะคุณแม่ ปีเตอร์แกรู้อะไรไหมที่ฉันทนคบกับแกมาตลอดหนึ่งปีมันก็แค่การแสดง
คุณทำแบบนี้ทำไมโยก ผมรักคุณนะ ไหนคุณบอกถ้าผมเซ็นโอนหุ้นให้เราจะแต่งงานกันไง
แกเชื่อฉันเหรอทั้งหมดฉันก็ทำเพื่อผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละ
เชื่อไปได้เนาะ ลูกสาวฉันเอื้อมละอากับแกเต็มทนแล้ว หมดวาระสักที
คุณแม่ โยก โยกไม่เอาแบบนี้นะ
โอ๊ย
นะผมขอร้อง
ปล่อยฉันนะอย่ามาจับฉัน
อย่ามาจับลูกสาวฉัน
ท่านประธาน เออคุณจุ๋ม คุณหยกคะ เห็นใจท่านประธานเถอะนะคะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ท่านประธานก็ดีกับคุณทั้งสองมาโดยตลอด อย่าใจร้ายกันแบบนี้เลยนะคะ โอ๊ย
แกกล้าว่าพวกฉันใจร้ายงั้นเหรอ
คุณหยกปล่อยฝนนะคะ
ฉันใจร้ายได้มากกว่านี้อีกจำเอาไว้
เป็นอะไรบ้างไหมคะคุณฝน ฉันไม่เป็นอะไรหรอก
นี่ยายแม่บ้าน มองหน้าลูกสาวฉันแบบนี้หมายความว่ายังไง
เปล่าค่ะ
เปล่าก็ดี ปีเตอร์ หลังจากนี้แกเก็บข้าวของของแกออกไปได้เลยนะ แล้วก็รอฟังข่าวร้ายสำหรับวันพรุ่งนี้ไว้ด้วย เพราะต่อจากนี้ลูกสาวฉันเอาจริง <laughs>
คุณแม่คะ เราไปทำสวยรอเข้าประชุมในวันพรุ่งนี้ดีกว่าค่ะ
เอาสิลูกแม่พร้อมสวยรอรับเงินก้อนโตแล้วไปลูก
ค่ะ
โยก โยกอย่าไปเลยนะผมขอร้องนะโยกนะ
แกรีบออกไปจากที่นี่ได้แล้วแล้วอย่าโผล่มาอีก ต่อไปนี้อย่ามายุ่งกับลูกสาวฉันเพราะลูกสาวฉันเป็นดอกฟ้าส่วนแกมันก็แค่ไอ้ไส้เดือน
ลาก่อน
ไปลูก
โยก โยกโยกกลับมาก่อน
เออท่านประธานท่านประธานโอเคนะคะ ท่านประธาน
คุณฝนคะ ทำไมคุณหยกกับแม่ของเขาถึงทำแบบนี้ล่ะคะ
ก็พวกเขาโลภไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะสิ
ยังไงเหรอคะ
คุณจุ๋มเขาเป็นเพื่อนกับคุณพ่อของท่านประธาน เท่าที่รู้มาคุณจุ๋มเขามีนิสัยอิจฉาริษยาเห็นคนอื่นดีกว่าไม่ได้ เขากับลูกเลยใช้ช่องโหว่ที่ทายาทผู้ถือหุ้นสูงสุดของบริษัท ไม่ปรากฏตัวมาสามปีเขาจะขายบริษัททิ้ง
ขายทิ้ง
ใช่ สงสารท่านประธานจัง
อย่าเศร้าไปเลยนะคะท่านประธาน อกหักแค่นี้มันไกลหัวใจค่ะ
เธอไม่เป็นฉัน เธอไม่เข้าใจหรอกแม่บ้าน ฉันขอโทษนะที่รักษาบริษัทไว้ไม่ได้ แต่เรื่องค่าจ้างเธอไม่ต้องเป็นห่วง ยังไงฉันก็จะไม่ให้ใครเดือดร้อน
ตอนนี้ฉันไม่ได้อยากได้ค่าจ้างหรอกค่ะท่านประธาน
แล้วเธออยากได้อะไร
ฉันอยากให้คุณตั้งสติแล้วลุกขึ้นสู้กับคนพวกนั้นค่ะ ท่านประธานรักบริษัทนี้ไหมคะ
รักสิ เพราะบริษัทนี้เป็นบริษัทที่คุณพ่อของผมร่วมสร้างกันมากับคุณอาดนัยเพื่อนของท่าน ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นสูงสุดของบริษัท ฉันไม่น่าคิดน้อยเซ็นยกหุ้นของฉันให้หยกเลย ฉันนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆ ถ้าทายาทของคุณอาดนัยมาปรากฏตัวก็ดีสินะ
ตอนนี้คุณไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกค่ะ ขอแค่ไปสู้เพื่อบริษัทในวันพรุ่งนี้นะคะ ท่านประธาน
อืมก็ได้ ผมจะพยายามสุดความสามารถของผม
ทำแบบนั้นไม่ได้นะคะคุณจุ๋ม คุณหยกยังไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นสูงสุด คุณนุ๊กกับคุณออมเขาก็ถือหุ้นกันคนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ แถมหุ้นอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทายาทท่านดอกเตอรดนัยก็ยังอยู่เหนือคุณหยกนะคะ
จริงค่ะ ออมเห็นด้วยกับคุณฝน
ผมก็เห็นด้วยครับ พวกคุณขายบริษัทไม่ได้หรอก
ทำไมจะขายไม่ได้
ใช่ ท่านด็อกเตอร์ดนัยเขาก็เสียไปแล้ว แถมทายาทของเขาก็ไม่มาแสดงตัวตนอีก ไม่มีตัวตนก็ไม่มีผลอะไรกับพวกฉัน เพราะฉะนั้นพวกฉันขายบริษัทได้
ไม่ได้ครับ คุณแม่ทำแบบนั้นไม่ได้ครับ
ท่านประธาน
ใช่ครับ ผมไม่ได้เป็นประธานแล้ว แต่ผมจะมาใช้สิทธิ์เรียกร้องความถูกต้อง เพราะผมถูกหยกหลอกให้เซ็นโอนหุ้น ผมไม่คิดว่าหยกกับคุณแม่จะขายบริษัทนี้ครับ
แล้วยังไง เอกสารมันก็คาตา ลายเซ็นแกก็ประทับลงไปแล้ว แกเรียกร้องอะไรไม่ได้หรอกปีเตอร์
ใช่ อย่ามาเสียเวลาดีกว่า ตอนนี้ฉันใหญ่ที่สุด แกใส่หัวออกไป
ทุกคนเข้าใจตรงกันนะ ยังไงฉันก็จะขายบริษัททิ้ง
ขายไม่ได้หรอกค่ะ พวกคุณขายบริษัทนี้ไม่ได้หรอก
แม่บ้าน
นี่มันยายแม่บ้านคนใหม่นี้คะคุณแม่
แกพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง แกมีสิทธิ์อะไรมาห้ามพวกฉัน
ก็สิทธิ์ของผู้ถือหุ้นสูงสุดยังไงล่ะคะ
ผู้ถือหุ้นสูงสุด
คุณแม่
ทายาทของท่านดรดนัย
ผู้ถือหุ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โกหก นี่แกอย่ามาล้อฉันเล่นนะ
พวกฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นของแกนะ
ฉันไม่ได้ล้อเล่นค่ะ ฉันพูดความจริง นี่ค่ะ รูปของฉันกับคุณพ่อ หลักฐานยืนยันว่าฉันคือทายาทตัวจริง ถ้าพวกคุณไม่เชื่อ เอกสารก็มีนะคะ นี่ค่ะ
จริงด้วยค่ะคุณแม่
นี่คุณคือลูกสาวของคุณอาดนัยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ ฉันเป็นลูกสาวคนเดียวของคุณพ่อดนัย คุณจุ๋ม คุณหยกคะ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
เออคุณคะ คือว่าพวกเรา
ฉันขอใช้อำนาจสูงสุด ยึดหุ้น คืนคุณปีเตอร์ทั้งหมด
เออไม่ได้นะคะ อย่าทำแบบนั้นเลยนะคะ พวกเราขอโทษ
ใช่ค่ะ พวกเราขอโทษจริงๆค่ะ
ไม่ต้องมาขอโทษค่ะ คนหน้าเนื้อใจเสืออย่างพวกคุณ ไม่สมควรได้รับอะไรทั้งนั้น
โอ้ฉันจะเป็นลม
คุณแม่คะอยู่ค่ะอยู่กับโยกก่อนคุณแม่ ช่วยอยู่คิดวิธีแก้ตัวก่อนสิคะคุณแม่คุณแม่
เวรกรรมมันติดจรวดจริงๆ
ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยผม
ไม่เป็นไรค่ะด้วยความเต็มใจ
เพื่อเป็นการตอบแทนผมขอเลี้ยงข้าวคุณสักมื้อได้ไหมครับ
วันนี้แกต้องเลือกนะว่าระหว่างแฟนที่เป็นเด็กอู่ซ่อมรถ กับเพื่อนไฮโซอย่างพวกฉัน แกจะเลือกใคร ยายลูกหมูนี่หลอกง่ายเนาะพูดแค่นี้ก็เชื่อแล้ว
เกิดมาไม่ได้มีฐานะมากเท่าพวกฉัน มาได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วลูกหมู
พวกคุณจะดูถูกผมมากเกินไปแล้วนะครับ
อะไรนะ นี่แกบ้าไปแล้วเหรอ
หืมก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นี่เด็ดจริงๆเลยเนาะ
อืม
ถึงว่าล่ะรีวิวเยอะเชียว
ฉันบอกแล้วไง ถ้ามาช้ากว่านี้นะ อดกินแน่
วันหลังเรามากินกันอีกดีกว่า แต่ตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้วอ่ะ อิ่ม
งั้น เก็บตังค์กันเลยไหม พี่คะ เก็บตังค์เลยค่ะ
ครับ
ลูกหมู ฉันลืมเอากระเป๋าตังค์มา
อ้าว เผลอลืมไว้ที่ไหนอะแก ทำหายหรือเปล่า
ไม่หรอก ฉันว่าน่าจะลืมไว้ที่ห้องอ่ะ งั้นมือนี้ฉันฝากให้ใครออกให้ก่อนได้ไหม เดี๋ยวฉันเอาคืนให้
เฮ้ยยายฝนนี่จริงๆเลย เฮ้ย
โทรศัพท์เป็นไรอะแก
แบตหมดแล้วดิ เอาไงดีอะ ฉันไม่ได้พกเงินสดด้วย คงโอนไม่ได้แล้วอะ
เอาแกนี่ ถ้าลูกหมูไม่อยู่ด้วย เราจะทำยังไงล่ะเนี่ย
ฉันขอโทษ ลูกหมู แกออกให้พวกฉันหน่อยสิ
อืม เดี๋ยวฉันออกให้ เท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบครับ
ยายลูกหมูนี่หลอกง่ายเนาะ พูดแค่นี้ก็เชื่อแล้ว
นั่นสิ แถมสปอร์ตกับเพื่อนด้วยนะ ได้ข่าวว่าที่บ้านก็ไม่ได้รวยอะไร ไม่เจียมกะลาหัวจริงๆ
ดีแล้วล่ะแก เพื่อนโง่ๆแบบนี้ เราต้องคบกับมันไปนานๆ
ไปพวกเราไปกันเถอะ
จ้า เพื่อนรัก
ไปเร็ว
วันนี้เลี้ยงข้าวอะไรต่อนะ
ฮัลโหลโยก
ฮัลโหลลูกหมู เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม
ฉันสบายดี แล้วแกล่ะ
ฉันก็สบายดีเหมือนกัน
คิดถึงแกกับฝนจัง ไม่ได้เจอกันเลยเนาะตั้งแต่เรียนจบ
นั่นแหละ ฉันถึงได้โทรมาไง เรานัดเจอกันตามภาษาเพื่อนเก่าหน่อยดีไหม ยายฝนมันตกลงกับฉันแล้ว
หึ จริงเหรอ ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่า ฉันขอพาแฟนไปด้วยได้ไหม
ได้สิแก มากันหลายๆคนสนุกดี แต่แกต้องมาวันนี้เลยนะลูกหมู พอดีร้านที่เราจองคิวว่างช่วงเย็นพอดี
อืม ได้สิ ไว้เจอกันนะ
โอเค อ้อแกกับแฟนแกแต่งตัวหรูๆกันมาด้วยล่ะ ร้านนี้มันร้านดัง มีแต่พวกเซเลบไปกิน
ได้จ้า แค่นี้นะ รีบโทรหาปีเตอร์ดีกว่า
เรียบร้อย ว่าไงลูกหมู ผมกำลังซ่อมรถอยู่เนี่ยเหลืออีกสองคัน หืม เพื่อนโทรชวนไปงานเลี้ยงเหรอ ได้สิ เตอร์เองก็อยากทำความรู้จักกับเพื่อนลูกหมูเหมือนกัน
งั้นวันนี้เตอร์ต้องแต่งตัวดีๆนะ เพราะเพื่อนลูกหมูสองคนนี้เขาเป็นคนซีเรียส แล้วก็หัวไฮโซนิดนึงอะ
ครับผม ได้ครับ เจอกันที่นู่นนะ
ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยอะ แกก็สวยขึ้นนะ เฮ้ยขอบคุณแก แกว่ายายลูกหมูเป็นยังไงบ้างอะ
ฉันว่านางก็คงจะเหมือนเดิมนั่นแหละ
โยกฝน
ลูกหมู ฉันกำลังพูดถึงอยู่พอดีเลย มามามานั่งก่อน
ตอนแรกฉันนึกว่าแกจะมาไม่ได้ซะแล้ว ได้ข่าวมาว่าแกงานยุ่งๆนี่
ใช่ เพิ่งขยายสาขาใหม่น่ะ อะไรอะไรเลยยังไม่เข้าที่เข้าทาง ว่าแต่พวกแกเหอะเป็นยังไงกันบ้าง งานที่ทำอยู่โอเคไหม
ฉันกับยายฝนทำอสังหาด้วยกันอยู่น่ะ นี่ไม่อยากจะคุยนะ แต่โครงการใหญ่ๆ ที่แกเห็นข้างหน้านู่นน่ะ ก็ฝีมือบริษัทพวกฉันทั้งนั้น
นี่ยังมีโครงการที่กำลังจะเริ่มอีกนะ ตอนนี้พวกฉันกำลังไล่ซื้อที่ดินผืนใหญ่ใกล้ๆ รอแค่เจ้าของที่เขามาเซ็นสัญญา โครงการบ้านจัดสรรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ก็กำลังจะถูกสร้างละ
พวกแกชีวิตดีจัง ฉันหวังว่าสักวันจะมีธุรกิจมั่นคงแบบพวกแกบ้าง
พยายามเข้านะ เกิดมาไม่ได้มีฐานะมากเท่าพวกฉัน มาได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วลูกหมู
เอ้า แล้วแฟนแกล่ะ เห็นยายหยกบอกว่าแกจะชวนแฟนแกมาด้วยไม่ใช่หรอ
ใช่ แต่เขายังไม่มาน่ะ เดี๋ยวฉันขอโทรตามเขาก่อนแล้วกันนะ
ฮัลโหลลูกหมู
ฮัลโหลปีเตอร์ อยู่ไหนแล้ว เพื่อนลูกหมูรอเจอแล้วนะ
ครับผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
โอเค รีบตามมานะ อืมอืม รอแป๊บนึงนะ เขากำลังตามมาแล้ว
อืม
เปลี่ยนชุดไม่ทันแล้ว อืม ไปแบบนี้แล้วกัน
ปีเตอร์ ทางนี้
ขอโทษเพื่อนๆลูกหมูด้วยนะครับที่มาช้า พอดีลูกค้าที่อู่เยอะนี่ก็รีบมาเลยครับ
ไม่เป็นไรหรอกปีเตอร์ นั่งก่อนค่ะ
ครับ
คนนี้ชื่อหยก ส่วนนี้ฝนเพื่อนลูกหมูเอง ส่วนนี้ปีเตอร์แฟนฉันเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่เพื่อนสมัยมหาลัยที่ลูกหมูเคยเล่าให้ฟังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดีใจที่ได้เจอนะครับ
แฟนแกเป็นแค่ช่างซ่อมรถตอกต่อยเหรอลูกหมู
อืม ปีเตอร์เขาทำงานที่อู่อยู่ใกล้ๆบริษัทฉันนี่เอง
ใช่ครับ ถ้าเกิดรถเสียหายหรืออยากเช็คอะไรให้ผมช่วยดูแลได้นะครับ
รถที่พวกฉันขับราคาตั้งหลายล้าน ไม่กล้าเอาเข้าไปในอู่ซ่อมรถมั่วๆหรอกจ้ะ เกิดนายทำรถพวกฉันเสียหายหรือเป็นรอยขึ้นมา จะทำยังไงมีปัญญารับผิดชอบไหวเหรอ
โอ๊ยยายฝน แกดูสภาพสิเนี่ย เจ้าปัญญาที่ไหนมารับผิดชอบไหว ได้เงินค่าแรงขั้นต่ำวันละไม่ถึงสามร้อยเก็บเงินชาติหนึ่งยังรับผิดชอบไม่หมดเลยแก
ทำไมพวกแกพูดแบบนี้ล่ะ
แล้วทำไมพวกฉันจะพูดไม่ได้ล่ะ ก็แฟนแกกระจอกจริงๆนี่
โยก
อ่ะอ่ะทำมาเป็นขึ้นเสียงใส่ พวกฉันอุตส่าห์เรียกสติแกนะลูกหมู หน้าที่การงานแกก็ดี แต่ทำไม ถึงเลือกช่างซ่อมรถแบบนี้มาเป็นแฟนล่ะ
ฉันไม่ได้เลือกคบคนที่อาชีพหรอกนะ ต่อให้ปีเตอร์เขาเป็นช่างซ่อมรถแล้วมันยังไง เพราะอาชีพที่เขาทำมันสุจริต แล้วก็หาเลี้ยงตัวเองได้ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเธอต้องมาดูถูกอาชีพแฟนของฉันด้วย
เราสนิทกันมาหลายปี เป็นเพื่อนซีกันมาตลอด พวกฉันก็แค่หวังดี ไม่อยากให้แกใฝ่ต่ำ เอาผู้ชายแบบนี้มาทำพัน
ผู้ชายแบบผมมาทำไมครับผมกับลูกหมูรักกันด้วยใจทำไมเราจะรักกันไม่ได้
ก็แกมันคนละระดับกับพวกฉันไง นี่ยายลูกหมู วันนี้แกต้องเลือกนะ ว่าระหว่างแฟนที่เป็นเด็กอู่ซ่อมรถ กับเพื่อนไฮโซอย่างพวกฉัน แกจะเลือกใคร
เอาสิลูกหมู แกพูดมาเลยว่าแกจะเลือกใคร เพื่อนสนิทที่คบกันมานาน กับผู้ชายที่ดูก็รู้ว่าตั้งใจมาเกาะ แกกล้าเลือกมันไหมล่ะ
พวกคุณจะดูถูกผมมากเกินไปแล้วนะครับ
ทำไม ก็ฉันพูดเรื่องจริงนี่
ทำไม หรือว่าแกรับความจริงไม่ได้
ไม่ใช่รับความจริงไม่ได้หรอกครับแต่สิ่งที่พวกคุณพูดมันไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้องยังไงแกก็พูดมาสิ
ใช่ใช่ไม่อย่างนั้นแกจะมาเป็นเด็กอู่ซ่อมรถอยู่ทำไม
นี่พวกคุณ
หยุด พอกันได้ละในเมื่อพวกเธอสองคนอยากให้ฉันเลือกฉันก็จะเลือก
เอาเลย พูดเลยลูกหมู เอาชัดๆ ให้แฟนแกได้ยิน
ฉันขอเลือก ฉันเลือกปีเตอร์
อะไรนะ
นี่แกบ้าไปแล้วเหรอ เห็นผู้ชายดีกว่าเพื่อนแบบนี้
ใช่ ไอเด็กอู่ซ่อมรถนี่มันมีดีอะไร
ปีเตอร์เขาเป็นคนดีเขารักแล้วก็จริงใจกับฉันมาโดยตลอดอีกอย่างหนึ่งนะ ปีเตอร์เขาไม่เคยดูถูกใครไม่เคยเอาเปรียบใครผิดกับพวกเธอ
ทำไม พวกฉันมาทำไม
พวกเธอดูถูกแล้วก็เอาเปรียบฉันมาโดยตลอดคิดว่าฉันไม่รู้เหรอที่ฉันยอมก็เพราะว่าเห็นว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันแต่มาวันนี้พวกเธอก็ทำให้ฉันเห็นว่าพวกแกไม่มีความจริงใจกับฉันเลย
นี่แก พวกฉันจะไม่ทนแล้วนะ ถ้าแกคิดแบบนั้น เราเลิกคบกันไปเลยก็ได้
แล้วก็ไม่ต้องมาร้องไห้อ้อนวอนให้พวกเรากลับไปเป็นแบบเดิมล่ะ
คนที่จะร้องไห้อ้อนวอนคงไม่ใช่ลูกหมูหรอกครับแต่เป็นพวกคุณสองคนมากกว่า เรากลับไปเถอะลูกหมู
ได้ค่ะ
นี่เดี๋ยวก่อนสิที่แกพูดหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าโครงการที่พวกแกกำลังจะเริ่มฉันเป็นคนตัดสินใจ ว่าจะขายหรือไม่ขาย ขอตัวกันนะ
นี่ยายลูกหมูแกกลับมาคุยให้รู้เรื่องก่อนสิ
ที่มันพูดหมายความว่ายังไงอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นอย่างที่มันพูดจริงๆ เราต้องซวยแน่เลยอะโยก
โอ๊ยงั้นก็แสดงว่ายายลูกหมูเป็นเจ้าของที่งั้นเหรอ
นั่นสิโอ๊ยเราไม่น่าทำแบบนั้นเลย
โอ๊ยแล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
โอ๊ย